ตบตีแปะแผล สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแขกไปไทยมาศิริมิลินก็สวัสดีค่ะยกนั่งลงแล้วก็ยกตีนสวัสดีค่ะ กินอะไรอ่ะ อร่อยอ่ะนะ อยู่กับคุณตา
ปึ้ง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  ปึ้ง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 
จึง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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเร็วไม่ดูดนิ้วไม่ดูดนิ้ว ชมิลิน
นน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 น
ชามิลิน
โอ
จะเอสวัสดีค่ะหนูชื่อศิริมิลินค่ะ11
้
เดือนแล้วค่ะว่าไง มาอยู่กับคุณตานะคะ
ดึง ดึง
อยู่กับคุณตา
ดึง ดึง
โอ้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 
ดึง ดึงดึงดึง
โอ้ออกกำลังกายอีกแล้วอ่ะกระโดดกระโดดไม่ค่อยกระโดดไม่ค่อยกระโดด
ดึงดึงดึง ตบมือ ตบ